อ๋อมได้แสดงนะคะ มีหลายเรื่องด้วยกัน เออมีกี่เรื่องนะคะ เดี๋ยวให้คุณได้ยก
คือคนสุดท้ายที่ไม่ซ้ำใครใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะเออนะคะ
เอออันนี้ดีนะข้อนี้ข้อนี้
คุณรับของรางวัลพร้อมเซลฟี่กับคุณอ๋อมไปเลย ถ้าพร้อมแล้วยกมือ
เอาใครคิดอะไรออก
ไม่ไม่ยกเลยคุณจะยกคนสุดท้ายอย่างเดียว
คนแรกไม่กล้าตอบเลยนะฮะ
ไอ้นะคะ
รักออกอากาศ
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
รักออกอากาศน้ำหนึ่งค่ะ
พระจันทร์พยัคฆ์
ถูกไหมคะ
ถูกครับ
น้ำหนึ่งค่ะ พระจันทร์ลายพยัคฆ์
หัวใจเถื่อนค่ะ
หัวใจเถื่อน
หัวใจเถื่อนถูกต้องครับ
นับหนึ่งค่ะ
ทวิภพ
ทวิภพ
ครับผม
บันไดดอกรักน้ำหนึ่งค่ะ
วันนี้ที่รอคอยถูกครับ
ถูกไหมคะ น้ำหนึ่งค่ะ เจ้าสาวสลาตัน
เจ้าสาวสลาตันถูกต้องครับ
เจ้าสาวสลา น้ำหนึ่งค่ะ
ชิงนาง
มนต์รักข้าวต้มมัด
แล้วมันตอบไปยังครับมนต์รักข้าวต้มมัด
ยังค่ะ
ยังครับอ่ะ
น้ำหนึ่ง
หมดหมดหมด
ชิงนางค่ะ
สิทธา
ชิงนาง
อะไรนะคะ
ชิงนาง ชิงนางค่ะ
ชิงนางใช่ครับถูกครับถูกครับ
ถูกน้ำหนึ่งค่ะ ด้านนี้ค่ะ อะไรนะคะ
อุบัติเหตุถูกครับ
อุบัติเหตุรัก น้ำหนึ่งค่ะ อุบัติเหตุรักน้ำสอง พระจันทร์ลายพยัคฆ์แล้วด้านหลังค่ะด้านหลัง
หัวใจ
ฮะ
เจ้าหญิงเลยนะคะ
ฮะ ฮะมานี่ดังๆอะไรนะ เจ้าหญิงลำซิ่งครับถูกต้องครับ
เจ้าหญิงลำซิ่ง สาวใช้ไฮ
สาวใช้ไฮเทคถูกต้องครับโอ้โห
ถูกไหมคะน้ำหนึ่งค่ะโอ้คุณอ๋อมเล่นหนังเยอะมากแหละ สะพ้าย
สะพ้ายกลายปืนเที่ยงถูกต้องครับ
ใช่ไหมคะ น้ำหนึ่งค่ะ วันนี้ที่เราคอยไปแล้ว
ซ้ำครับ
สะพ้ายกลายปืนเที่ยง
รักซ่อนแค้นก็มา
โอ้
ถูกครับ
น้ำหนึ่งค่ะ
ได้ครับได้ครับ
ด้านหลังโอ้โห
มีอีกครับมีอีกไหม
บันไดดอกรัก
ต่อไปแล้วครับ
บอกไปแล้วนะคะ
ต่อไปแล้วครับ
รักเต็มบ้าน
รักเต็มบ้านถูกครับถูกครับ
น้ำหนึ่งค่ะสุดยอดมากเลย
มีอีกยังไม่หมดยังไม่หมดผมนึกออกแล้ว
อันนี้ต้องหาสุดยอดแฟนพันธุ์แท้ ยมบาลเจ้าขา
ยมบาลเจ้าขาครับ
อ๋อด้านนี้ค่ะ รักเล่ค่ะ
อันนี้ยังไม่ on air ครับ
ยังไม่ on air นะเอาอันที่
ยังไม่
on air นะคะ
โอ้นี่เขา search search อินเทอร์เน็ตอยู่เนี่ย
คือเขาเขาเขาถามอากูเลยอะ
โอ้โหกดโทรศัพท์เลย search ว่าพี่อ๋อมเล่นเรื่องอะไรบ้าง
เขาเขาหาอากูเลยอะ ตอนนี้อยู่ที่ใครคะ อยู่ที่เรา
อยู่ที่ยมบาลเจ้าขาครับ
ไปแล้วค่ะ ยมบาลเจ้าขานับสอง ยมบาลเจ้าขานับครั้งสุดท้ายนะ ไม่มีแล้วนะนับ
หมดแล้วครับ
ไปแล้วนับ
ไปแล้วครับ
สามค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะสุดท้ายแล้ว โอ้โหก็สนุกสนานมากๆเลยนะคะ กับกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะ
คำถามนี้ดีนะฮะ เอาไปใช้กัน
ค่ะเดี๋ยวเราจะให้ช่วงท้ายนะคะให้เจ้าหน้าที่มอบให้แล้วกัน หนึ่งสองสาม โอเคขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
นำของรางวัลนะครับขอบคุณครับ
ก็สุดท้ายนี้ให้คุณอ๋อมได้ฝากผลงานให้หลาย
ครับผม
ๆ ท่านได้ติดตามสักนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็สามารถติดตาม ไอ จี Instagram หรือว่า Facebook ได้ที่ไหนบ้างค่ะ
ได้ครับก่อนจะฝากผลงานนะครับ ต้องขอบคุณทุกคนก่อนนะครับ ที่มาในวันนี้นะครับ ขอบคุณ เอ่อ Unilever นะครับ ขอบคุณเดอะมอลล์งามวงศ์วานนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้ก็
อืม
ขอบคุณทุกคนที่มาในวันนี้นะครับ ในส่วนของผลงานก็มีละครถ่ายอยู่สามเรื่องนะครับ
โอ้โห
เรื่องแรกคือเรื่องอาทิตานะครับ เรื่องที่สองคือรักเล่ เรื่องที่สามคือเรื่องดั่งสวรรค์สาปซึ่งจะ on air ให้ชมกันในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ก็คือวัน พฤหัสที่ถึงนี้นะครับยังไงฝากทุกคนติดตามด้วยครับผม
โอ้โหตัวจริง ได้ไม่ได้ ถ้าได้ขอเสียงกรี๊ดดังๆหน่อย
ขอบคุณครับ
เอาละค่ะก็ขอเสียงปรบมือให้กับคุณอ๋อมอรรคพันธ์มากๆเลยค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ
อ่ะแล้วมีขอลายเซ็นด้านล่างด้วยนะคะ